โอ oh, no, no, no ้สุขสันต์วันเกิดตาตาค่ะวันนี้เออเอาพระมาสันเพลนที่วัดอพระมาสันเพลที่อัลานมาเป็นวัดดอกเกิดวันเกิดวันเกิดสุขสันต์วันเกิดจ้าเฮปปไปเบิร์ดด later like November h r a อายุมันขวัญยืนไม่ได้เลยน่ะคุณแม่ะอืมน่าได้จัเข้าเนี่ยวพอนจะผูกแขนให้อยู่ก่อนเนาะอนก